สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของ หัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อในต้นเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ เหลือเวลาอีกแค่ 6 วันเท่านั้นครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด กลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนากำเนิดนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์นี้มี 3 EP EP แรกคือเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ฟังย้อนกลับไปฟังได้ ชื่อว่าพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตานะครับ ส่วน EP ที่ 2 นี้หมายถึงพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนะในดวงชะตา มันหมายถึงการวางแผนการวาง เขาเรียกว่ากลยุทธ์ การวางโครงการ การวางเครือข่ายอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเกิดความมั่นคง แต่มันช้าไง เพราะมันผ่านตรรกะเยอะ เดี๋ยวเราอธิบายกัน ต่อไป EP ที่ 3 ซึ่งจะพยากรณ์ในอนาคตและยังไม่ได้พยากรณ์ก็คือพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในชีวิตนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า EP ที่ 3 ก็สำคัญ แต่ EP นี้คือ EP ของความเป็นตัวตนของคุณ แต่ EP ที่3เนี่ยสำคัญตรงที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ดังนั้นเราต้องเข้าใจมัน ต้องควบคุมจัดการบริหารมันให้ได้ ต้องจับมันให้อยู่หมัด เพราะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการงานที่เราอยากมั่นคง ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอยากร่ำรวย ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักอยากให้มัน ยืดยาวสถาผลเนี่ย แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย คือมันไม่ยืดยาว ดังนั้นเนี่ยทำยังไงอะ เราก็เผื่อสมมติว่าถ้ามันเป็น3เรื่องสำคัญแล้วว่าเป็นเรื่องที่มันหลักในชีวิตเราอะ เราจะทำยังไงในเมื่อมันเป็น3อย่างที่มีการแปรปรวนง่าย ก็ไปฟังใน EP หน้าได้สำคัญเหมือนกันสำคัญทุก EP แต่ EP นี้สำคัญที่สุดในตัวตนของคุณ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้เนาะอันดับแรกนะครับมันจะมี4หัวข้อเรื่อง4 topic ในการพูดใน EP นี้ซึ่ง EP แรกไม่ใช่ขอโทษในหัวข้อแรกนะครับหรือ topic แรกนะครับที่จะพูดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงก็คือ ตนุราศีพฤษภเองนี่แหละครับคำว่าตนุซึ่งหมายถึง สิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงคืออะไร อันดับแรกคนราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินถูกไหมครับกลางธาตุคำว่าธาตุดินกลางธาตุคือพูดง่ายๆว่าคนราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่หมายถึง ทั้งชาวราศีและคนลัคนาด้วยนะหมายถึงเป็นคนที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นในตัวตนของตัวคุณเอง หมายความว่าคนราศีพฤษภเป็นคนยึดมั่นถือมั่นน่ะเป็นคนพูดง่ายๆยึดมั่นถือมั่นมีคำว่ายึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นในความคิดในการเลือกในการตัดสินใจและการกระทำของตนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะและเป็นที่1ใน12ราศี หมายความว่าไงหมายที่1ใน12ราศีหมายความว่าคุณเป็นคนที่ดื้อที่สุดนั่นเอง เขาบอกว่าราศีเมษเป็นคนเจ้ารักอิสระคนราศีพฤษภเป็นคนดื้อ number one ใน12ราศีหมายถึงทุกอย่างเป็น12ราศีคนราศีมิถุนเนี่ย แปรปรวน อาจจะหมายถึงไม่ ได้หมายถึงแปรปรวนที่สุดแต่หมายถึงเป็นคนที่อาจจะหมายถึงมนุษย์สังคมที่สุดอะไรเงี้ยคือมันจะมีคำว่าที่สุดนะครับในแต่ละราศีแต่ว่าราศีพฤษภคือดื้อที่สุดคำว่าดื้อนี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า ฉันดื้อแบบกะโหลกกะลานะไม่ใช่คนราศีพฤษภไม่ได้ดื้อกะโหลกกะลา แต่ก็อาจจะมีบ้างในบางคนส่วนน้อยแต่ผมกำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่จำไว้ว่าทุกอย่างนักพยากรณ์พูดออกมาเนี่ยคือคนส่วนใหญ่แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับและไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเหมารวมไม่ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องของดวงดาวสถิตคุณสังเกตดูนะราศีพฤษภเนี่ยดูสิ รู้แค่ราศีรู้แค่ว่าลัคนาหรือราศีพฤษภเท่านั้นแต่ไม่มีดวงดาวเลยสักดวงเห็นปะแต่ผมจะทำนายชีวิตของคุณเนี่ยได้เป็นช็อตๆเลยตามจริงมันเอา3อันเนี่ยมาประกอบมันจะเยอะมากคือ1ชั่วโมงก็ไม่จบอะนะครับแต่ว่า เราต้องแบ่งเพราะว่ามันพูดไม่ไหวเหนื่อยผมต้องพูด12ราศีเนี่ย มันอีกอย่างหนึ่งอย่ามันไม่มีคอนเทนต์ลงเนาะก็ต้องแยกๆนิดนึงนะครับต้องช่วยกันนิดนึงแล้วก็อย่ารู้เยอะเพราะรู้เยอะมันเต็มสมองมันเต็มเราต้องพยายามรู้ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆมันจะได้ค่อยๆพัฒนาทำให้เราได้ว่างได้คิดบ้างไม่ใช่ว่าเอาแน่นใส่สมองเต็มไปหมดเลยมันก็ตื้อไงถูกป่ะครับมันก็จำอะไรไม่ได้ละดังนั้นค่อยๆเรียนดีกว่ามันจะได้ไม่เบื่อค่อยๆศึกษาไปนะครับทีนี้ ไม่เรียกว่าเรียนเรียกว่าศึกษา คือเรียนมันต้องเยอะกว่านี้แต่นี่มันแค่ศึกษานะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ ราศีพฤษภเป็นราศีที่ดื้อยึดมั่นในความคิดไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแต่ผมอยากจะบอกว่าในจักรวาลนี้ไม่ใช่ในโลกนี้นะครับในจักรวาลแห่งนี้ มีการเสื่อมสลายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเขายังเคยมีคลิปหนึ่งเนี่ยเลื่อนในฟีด YouTube ไม่กี่วันเนี่ยผมเห็นแต่ผมไม่ได้กดเข้าไปดูเขายังตั้งคำถามเลยว่าจักรวาลนี้มีสิทธิ์ล่มสลายได้ไหม ผมคิดว่ามีครับทุกอย่างบนจักรวาลนี้มันเป็นกฎเหล็กไม่ใช่กฎเหล็กของโลกแต่เป็นกฎเหล็กของจักรวาล กฎจักรวาลบอกไว้ว่าไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่นิรันดร์นิรันดร์ไม่มีคำว่า ร้อย ชาติพันชาติแล้วมันจะไม่มีไม่ใช่หรือจะหมายถึงว่าอีก ล้านล้านปีข้างหน้าจะหมดไปไม่มีมันก็คือมีอยู่นั่นแหละมีตลอดนั่นแหละครับพูดง่ายๆว่ามันเกิดมาควบคู่กับการเกิดนะครับจำไว้ว่าในทางหลักพุทธศาสนาเนี่ยได้บอกไว้ว่าไอ้จำแบบถูกต้องนะอย่าจำแบบผิดๆกันนะจำแบบถูกต้องพุทธศาสนาบอกไว้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จริงแต่มันยังไม่เข้าใจ การเกิด รูป นะครับเกิดรูป ในจักรวาลนี้จักรวาลก็เกิดรูปมันถึงเกิดดวงดาวทั้งหลายเข้าใจไหมครับพอจักรวาลนี้เกิดรูปก็จะหมายถึงการกำเนิดการเกิดรูปคือการกำเนิดหมายถึงเกิดมนุษย์เกิดขึ้นมามีสังขารเนี่ยมีร่างกายเนี่ยนะครับก็คือการเกิดการเกิดมักนำไปสู่ความเสื่อม ความเสื่อมสุดท้ายก็เสื่อมสลายไป ก็หมายความว่า เมื่อเกิดมาก็แก่เจ็บ สุดท้ายก็ตุยก็คือเสื่อมสลายไปดังนั้นทุกอย่างมันจะคลีนหมายความว่าถ้าเกิดแล้วไม่มีการเสื่อมสลายมันจะล้นโลกมันจะล้นจักรวาลเข้าใจไหมครับทุกอย่างบนโลกในจักรวาลนี้จึงทำให้สมดุล ในทางหลักฮวงจุ้ยคือหยินหยางหมายถึงขาวกับดำขาวคือการเกิดดำคือความตายนะครับหมายถึงว่าเกิดดับเกิดดับนะครับมันมีแค่2อย่างคือเกิดดับแต่ในจุดที่มันก่อนจะดับมันคือครึ่งกลางเนี่ยในทางฮวงจุ้ยจะแบ่งออกเป็น8ลักษณะนั่นเองนะครับก็คือ8ทิศนั่นแหละมันจะ8ลักษณะก็หมายความว่ามันจะเกิดแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆเสี้ยวเสี้ยวเว้าๆคล้ายๆกับพระจันทร์ขึ้นข้างขึ้นข้างแรมนั่นแหละครับมันจะมีก่อนที่มันจะดับกับมันจะ เขาเรียกว่าอมาวสีคือการดับหรือจะมีปูแล้วมะมีก็คือการเพ็ญสว่างก็คือจันทร์เพ็ญนั่นแหละพูดง่ายๆเนี่ยจะวันลอยกระทงวันจันทร์เพ็ญเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีจันทร์เพ็ญสว่างแล้วก็จะมี ดับดับเนี่ยเขาเรียกว่าจันไม่ได้หมายถึงว่าจันดับขนาดนั้นแต่หมายไม่ใช่จุดดับแต่หมายถึงจันดับเฉยๆจันดับเนี่ยเรียกว่าอมาวสีนะครับก็หมายความว่ามันมืดนั่นแหละเป็นจันเดือนมืดไม่ใช่เดือนจันมืดนั่นแหละนะครับประมาณนั้นก็หมายถึงว่ามันไม่สว่าง นั่นแหละท้องฟ้ามืดมนมืดมิดไปหมดต่อให้ไม่มีเมฆแต่ก็มืดนั่นแหละประมาณนั้นเขาเรียกว่าวันจันทร์ดับนั่นเองก็เนี่ย เสี้ยวข้างขึ้นข้างแรมอะไรเงี้ยก็คือ8ลักษณะเหมือนทาง ฮวงจุ้ยก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือการหมุนถ่ายเทพลังงานจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งเหมือนสว่างกับมืดในกลางวันกลางคืนนั่นแหละครับไม่ต่างกันเหมือนกับช่วงที่แบบ เที่ยงวัน เที่ยงคืน6 โมงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็คือความสว่างความมืดจะไม่เท่ากันนั่นแหละประมาณนั้นเลยนั่นแหละมันคือการถ่ายเทพลังงานระหว่างหยินหยางอันนี้ก็เหมือนกันการเกิดการดับเนี่ยมันจะมีการถ่ายเทพลังงานอยู่ไม่ได้หมายถึงว่าเกิดแล้วดับทันทีถูกป่ะครับคนเราก็มีอายุถึง80ปีโดยเฉลี่ยประมาณก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าหมุนวงล้อเนี่ยค่อยๆสลับกันไปด้วยความที่แบบ แบ่งย่อยๆให้เป็นหลักๆได้เนี่ยคือ8ลักษณะโดยส่วนใหญ่นะครับเงินทักษะมี8ช่องอย่างเงี้ยครับตัวช่องที่9คือเกตตากลางไม่นับเนาะเพราะว่าพระเกศเนี่ยจะไม่ใช่คนนะครับมันจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่านะครับก็เลยเรียกว่าจิตวิญญาณนั่นแหละก็คือความแบบจุดเกิดจุดดับอยู่ตรงดาวเกตคือร่วมทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้12ราศีเหมือนกันนะครับ เราอธิบายได้ทั้งหมดมันเป็นคือวัฏฏะทั้งหมดวัฏฏะหมายถึงการวนรอบการถ่ายเทพลังงานจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งแล้วครบรอบแล้วก็ต้องครบรอบใหม่ไปเรื่อยๆเรียกว่าวัฏฏะดวงดาวก็วนเป็นวัฏฏะฤดูกาลก็วนเป็นวัฏฏะชีวิตมนุษย์ก็วนเป็นวัฏฏะนะครับทุกอย่างเขาเรียกว่าวงจรวัฏฏะนั่นเองนะครับวงจรหรือวงเล็บวัฏฏะนะครับถ้าใครไม่เข้าใจคำว่าวัฏฏะก็คือวงจรนั่นแหละ เนี่ยวงจรกลมๆนี่แหละทีนี้ ขออภัยที่พูดไปลึกแต่ว่าอยากให้คนเข้าใจที่ถูกต้องในเมื่อมีการเกิดมีการดับคนราศีพฤษภ มักเป็นคนยึดมั่นถือมั่นก็จริงแต่ก็เป็นคนที่วางได้แต่จะวางหรือจนมุมได้จากเหตุผลคือพูดง่ายๆว่าต้องเปลี่ยนความคิดชุดความคิดของเราได้ทั้งหมดเราถึงจะยอมเปลี่ยนหมายความว่าต้องเอาเหตุผลมาลบล้างเราทั้งหมดให้ได้เราถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นคนพฤษภไม่ใช่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงยากนะครับหรือไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงพูดอย่างนี้ดังนั้นคนพฤษภก็จะยึดมั่นถือมั่นดื้อช้าแต่มั่นคงแปลว่ามีเหตุผลคิดเป็นของตัวเองแต่ถ้าคิดในด้านดีเช่นยึดมั่นในคำสอนของพุทธศาสนาก็จะมีความดีเนี่ยครอบไว้ก็แปลว่าคิดทุกอย่างมันจะกรองด้วยเหตุผลดีทั้งหมดเลยมองเขาเรียกว่ามองทุกอย่างเป็นกุศลหมดเลยแต่ถ้าบางคนเนี่ย เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเส้นผมบังภูเขาก็หมายความว่าไปยึดถือสิ่งบางสิ่งว่าดีแต่มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแต่ยึดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าหลงผิดนั่นเอง หลงผิดเพราะคิดว่ามันดีเพราะมันใช่เพราะมัน อย่างเช่นสีเทาๆนั่นแหละประมาณนั้นก็คือหลงผิดว่ามันดี ก็ไปทำสิ่งนั้นก็ไปยึดติดสิ่งนั้นทุกอย่างกรองกระบวนการออกมาก็จะเป็นสิ่งที่มืดดำหมดเลยชีวิตก็จะลงเหวหายนะเลยครับ ดังนั้นเนี่ย คือผมไม่อยากพูดมากเพราะจะไปพาดพิงถึงบุคคลหลายๆบุคคล มันมีอยู่ให้เราเห็นเยอะแยะมากมายแต่ขอไม่พูดแต่เอาเป็นว่าเราเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันเยอะแยะนะครับเป็นคนเด่นคนดังเนี่ยคนที่แบบแพ้ภัยตัวเองด้วยความที่แบบ มีอำนาจแต่ว่าก็ใช้ในทางที่ผิดหรือใช้อำนาจในการไปทำอะไรบางอย่างที่กระทำในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแต่สุดท้ายก็จะเจอเพศภัยและกรรมของตัวเองก็เจอมันนักต่อนักเห็นมันนักต่อนักแล้วดังนั้นเนี่ยบทเรียนมีเยอะแยะก็ระมัดระวังให้พยายามกรองด้วยเหตุผลที่ถูกต้องเพราะเราจะยึดมั่นถือมั่นด้วยความดื้อของเราเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยคุณแก้อะไรไปมันไม่มีทางจะแก้ได้เพราะเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยเข้าใจไหมครับ พุทธ หลักคำสอนพุทธศาสนาคือการแก้ไขที่ดีที่สุดเพราะเป็นเหตุและเป็นผลเชื่อถือได้แน่นอน 100% ตัวเราเองนะครับ ไม่สามารถมองตัวเองได้ตัวเราเองไม่สามารถรู้สิ่งใดผิดรู้สิ่งใดถูกแต่ให้ไปกรองด้วยหลักพุทธศาสนามันจะได้คือใครนับถือศาสนาอื่นเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะก็ฟังไว้ก่อนนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเบี่ยงเบนให้คุณมานับถือศาสนาพุทธนะครับไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่มีเจตนาแค่บอกว่าพุทธเขาคิดแบบนี้มีเหตุมีผลแบบนี้เขาถึงคิดแบบนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความมโนไม่ใช่นะครับอ่ะต่อไปเล็งไปที่ปัตตานีราศีพิจิก ราศีพิจิกเป็นราศีความรักเป็นราศีคู่ครองคนพิจิกเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะว่าผมพยากรณ์นี่โอ้ย feedback แรงมากแต่ feedback ดี แรงหมายถึงถูกแม่น คืออันนี้ไม่ได้มาอวดตัวเองแต่หมายความว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความจริงที่ผ่านการการันตีจากคนพิจิกมาแล้วนะครับและคนพิจิกเนี่ยแบบ คือ number one อะสำหรับการรีวิวนะครับคืออย่างนี้คนพิจิกเนี่ยเขาเป็นคนที่มักจะกำพร้ามาแต่เด็กส่วนใหญ่นะครับเป็นคนกำพร้าเพราะว่ามันเป็นภพมรณะของดวงโลกเป็นคนที่กำพร้าเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่แบบมีปมมาแต่เด็กคือความไม่อบอุ่นในชีวิตดังนั้นเขาจะค้นคว้าหาความอบอุ่นในชีวิต คนพฤษภนี่แหละคือความอบอุ่นให้กับเขาได้ดีที่สุดมันเป็นราศีเติมเต็มกันคู่ครองมันคือความเติมเต็มกันแบบนี้แหละถามว่าทำไมพฤษภถึงอบอุ่นให้กับเขาได้เพราะคนราศีพฤษภเป็นราศีที่ชอบหยุดกับบ้านยึดติดครอบครัวคือเป็นคนบางคนอยู่บ้านอยู่ติดกับบ้านบางคนรักครอบครัวอยู่กับครอบครัวมันคือความอบอุ่นคนพิจิกขาดความอบอุ่นขาดครอบครัวที่สมบูรณ์เขาจึงอยากอยู่ในชีวิต อยากได้ในชีวิตแบบเนี้ยอยากมีความสุขอยากค้นพบความสุขอยากได้ความสุขจากคนอื่นที่มาโอบอุ้มตัวเขาที่เขาไม่เคยได้ทั้งชีวิตแต่คนอื่นเขาได้กันแต่ตัวเขาไม่ได้ แต่คนพฤษภให้ตอบโจทย์มากที่สุดคือรักครอบครัวดังนั้นเขาจึงปรารถนาที่อยากจะได้คุณมาก คือมันต้องได้กันเพราะว่าทำไมได้คุณอยากมีแฟนมันต้องได้กันนะครับมันยังไงก็ต้องได้กันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นลัคนาพิจิกนะครับหรือราศีพิจิกไม่ใช่มันหมายความว่าคู่ของคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้หมายถึงว่าเราอะเติมเต็มความอบอุ่น เขาอะจะมาเขาก็เป็นคน introvert ชนิดหนึ่งที่ยิ่งกว่าเราอีกนะเพราะเขาปกปิดอะไรทั้งหมดเลยเราเป็นคน introvert ราศีพิจิกก็ introvert เหมือนกันมันก็เลยไปด้วยกันได้รักเดียวใจเดียวอยู่ด้วยกันได้อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับแต่ไม่ใช่หมายถึงทุกคนแต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่นะครับมันก็เป็นลักษณะที่เติมเต็มกันได้ดี เห็นว่าพิจิกแบบเนี้ยจะบอกให้นะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ใน choice ของคนราศีพิจิกก็คือ ต้องตอบโจทย์เรื่องของบนเตียงที่ต้องแบบเร่าร้อนนะครับอันนี้ขออภัยนะที่พูดเรื่องพวกนี้แต่ว่าอยากให้รู้จริงๆแล้วก็ให้เราพิจารณาด้วย ว่าคนพิจิกเนี่ยจะชอบเรื่องร้อนแรงเรื่อง18บวกเขาชอบสะสมเรื่องของชั้นในนะครับ ต้องเข้าใจว่า เขา เป็นอังคารเนี่ยเนาะเป็นราศีเพศ มรณะเนี่ยมันหมายถึงราศีเพศของดวงโลกนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าเขาก็จะเป็นคนชอบเรื่องพวกนี้ ชอบเรื่องบนเตียงต้องเผ็ดร้อนถ้าไม่เผ็ดร้อนเขาไม่เลือกนะจ๊ะดังนั้นคนพฤษภเนี่ย บางคนก็ต้องคือเขาเป็นคนที่หุ่นดีเขาเป็นคนที่แบบผู้ชายก็ซิกแพคผู้หญิงก็ คือพูดง่ายว่าใส่กางเกงบิกินี่ได้อ่ะนั่นแหละคือแบบสวยอ่ะนั่นประมาณนั้นอ่ะ คือพูดง่ายว่าเขาจะมี ส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะนะครับเอาเป็นว่ามันดูรูปสวยแล้วกันไม่ได้ทะลึ่งนะที่พูดเนี่ยทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันคือ ให้เข้าใจความเป็นเขามันจะได้เติมเต็มซึ่งกันและกันและต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันมาก่อนคือมันเป็นช้อยหนึ่งที่สำคัญของเขาเพราะไม่งั้นเขาจะไม่เลือกเราเข้าใจไหมครับ คือคนพิจิกมีเสน่ห์มากแล้วก็วงเล็บเซ็กซี่ด้วย ก็จะตอบโจทย์คนพฤษภพฤษภเป็นคนจืดพูดง่ายๆตรงๆพูดตรงๆเราเป็นคนจืดเป็นคนที่แบบ เขาเรียกแหละสีสันในชีวิตไม่ค่อยมีเป็นคนชีวิตจืดชืดจืดจางมากเลยแต่เขามาเติมเต็มความนี่ไงคือเต็ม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 กันเราเป็นคน ครอบครัวอบอุ่นแต่เขาขาดความอบอุ่นเขาเป็นคนเผ็ดร้อน ทุกอย่างดูดีหมดเลยเรื่องกายภาพเนี่ยเรื่องของ การแสดงออกเนี่ยแต่ตัวเราเนี่ยมันด้อยเรื่องการแสดงออกเรื่องของกายภาพนะครับคนพฤษภไม่ได้หน้าตาดีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะคือมันมีคือไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หน้าตาดีทุกคนไม่ใช่มันมีคนหน้าตาดีทุกราศีนั่นแหละแต่หมายความว่าคนส่วนใหญ่คนราศีพฤษภไม่ได้หน้าตาดีนะครับไม่ได้หุ่นดีนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ราศีพิจิกเนี่ยเขาหน้าตาดีและหุ่นดีนะดังนั้นเนี่ย คนสวยกับคนหล่อเนี่ย คนก็ชอบไงถูกป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องดึงดูดกันมาคนพฤษภถึงจะไม่ได้หน้าตาดีแต่ชอบแต่งชอบสวยชอบแต่งสวยแต่งหล่อเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวก็หมายความว่า ถึงฉันไม่เกิดมาสวยแต่ฉันก็จะแต่งให้สวยอย่างเงี้ยประมาณนั้นหรืออย่างน้อยก็เอาอย่างอื่นเนี่ยมากลบเพื่อให้ตัวเองดูดีและสวยขึ้นหรือหล่อขึ้นด้วยการแบบ ทำให้ตัวเองดูดีอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นอาจจะหมายถึงว่า รูปร่างก็ได้ทำให้รูปร่างดูดีถึงหน้าตาไม่ดีแต่ว่าฉันก็ กล้ามเป็นมัดเลยนะอะไรเงี้ยหรือไม่ผู้หญิงก็หุ่นดียังกับนางแบบนะอะไรเงี้ยก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เพื่อให้มันสวยได้เหมือนกันเนาะ คือการที่หน้าตาดีมันก็ดีแต่ผมว่าตอนแรกอ่ะผมก็ยึดติดที่หน้าตานะว่าต้องหน้าตาดี แต่ผมว่าสมัยนี้มันลดสเปคลงแล้วแหละมันไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมากมายอะไรแต่แค่ต้องดูได้แค่ต้องดูได้ต้องดูได้นะถ้าไม่ดูได้มันไม่ได้อะนะครับถ้าเป็นแฟนนะถ้าเพื่อนไม่เลือกหน้าตาเพื่อนไม่เลือกหน้าตาแต่ถ้าแฟนเนี่ยต้องเลือกหน้าตาแต่ไม่จำเป็นต้องดีมากแค่แบบว่าโอเคในสายตาเราถือว่ารับได้ถือว่าโอเค แต่ว่ามันอยู่ที่ลุคอยู่ที่หุ่นมากกว่าอันนี้ผมให้ความ คือเขาเรียกว่าบุคลิกอ่ะดูที่บุคลิกแล้วก็ ลักษณะนิสัยดีกว่าที่จะไปเลือกถึงหน้าตาเนาะแต่บุคลิกสำคัญนะ ต้องสำคัญเพราะว่ามันจะมาชดเชยหน้าตาอะไรเงี้ยคือหน้าตา drop ลงแต่หุ่นต้องดูคำว่าหุ่นดูดีไม่ได้หมายถึงว่าจะต้อง เหมือนกับโมเดลไม่ใช่แต่หมายความว่ามันต้องดูดีหน่อย ที่แบบว่าเอาลดทอนหน้าตาลงอะไรเงี้ยคือพยายาม balance น่ะ balance ให้มันแบบว่าแต่เราก็ยังเป็นคนที่มีสเปคอยู่ดีอ่ะพูดง่ายๆต่อให้จะไม่มีสเปคเท่าไหร่หรือแบบลดสเปคแล้วก็แต่ก็ยังต้องมีอยู่ดีนะครับอันนี้แล้วแต่คนเนาะเล่าให้ฟังเฉยๆทีนี้คู่รู้แล้วเนาะมาช้าแต่มั่นคงเพราะว่าคุณเนี่ยอยู่ติดแต่บ้านรักแต่ครอบครัวก็เจอคนยาก นี่ก็เหมือนกันกว่าจะมาเจอกันก็ยากไงเห็นปะแต่มั่นคงแปลว่าอยู่ด้วยกันยาวต่อไปมั่น กัมมะนะครับกัมมะคือการงานการงานเป็นราศีกุม เปลี่ยนแปลงยังดีหน่อยที่มันเปลี่ยนแปลงหน่อยเพราะมันยึดติดไปมากละต่อไปกัมมะเนี่ยมันหมายถึงการงานที่ช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนราศีพฤษภเป็นคนที่มีตรรกะเยอะกรองเยอะมีโครงข่ายโครงสร้างเยอะมันเลยทำให้กรองเยอะทำให้การกระทำก็เลยช้าคิดช้ามันก็เลยทำช้าพอทำช้าเสร็จผลก็ได้ช้าคือความมั่นคงนั้นคนพฤษภเป็นคนที่มีครอบครัวช้าเป็นคนที่ได้อะไรต่างๆช้าเพราะอาจจะหมายถึงมรดกก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นอสังหาไงคือช้าแต่มั่นคงแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนพฤษภมักจะมีมรดกนะแต่หมายถึงว่ามีบางส่วนที่ จะได้มรดกนะครับ ก็จะมั่นคงอะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าค่อยๆทำไปค่อยๆคิดด้วยตรรกะเหตุผลเพราะมันดีอะไรที่มีตรรกะมันดีทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องใช้ใจบ้างแต่ว่าต้องมีตรรกะนิดนึงอย่าคือรักสมัยนี้อย่าใช้คำว่าใจล้วนนะบางคนบอกว่าความรักเนี่ยเขาไม่ใช้ความคิดหรอก no สมัยก่อนใช่สมัยนี้ไม่ใช่ถ้าคุณไม่ใช้ความคิดคุณจะถูกหลอกคุณจะถูกสวมเขาคุณจะถูกนอกใจเข้าใจหรือยังเพราะอะไรสมัยเนี้ย เรื่องแชทเรื่องอะไรมันใกล้ตัวเข้าใจป่ะครับมันเผลอไผกันง่ายอันนี้ไม่ได้หมายมาเสี้ยมใครนะแต่ให้คุณระวังอย่ามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่า ต้องใช้ใจ ใช้ใจก็โดนหลอกสิจ๊ะเนาะดังนั้นเนี่ยเข้าใจ โลกนิดหนึ่งหมุนอย่าหมุนรอบตัวเองให้หมุนรอบโลกด้วยครับ ให้หาความรู้รอบตัวด้วยอย่าหาแต่ความรู้รอบ จิตใจของตัวเองเท่านั้นเพราะเราต้องมองโลกกว้างโลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวันเราก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติทุกวันอย่ายึดติดมากเกินไปผมก็พฤษภเหมือนกันแต่ผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงความคิดตลอดเรียนรู้ครับสิ่งที่เราเรียนรู้นี่แหละจะทำให้เรา ฉลาดขึ้นและเปลี่ยนแปลงได้ยืดหยุ่นได้เพราะความรู้มันคือสิ่งที่แน่นอนแต่ความคิดของเราไม่แน่นอนครับเพราะมันอาจจะยึดติดความผิดก็ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ